รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เช้าตะวันก็ส่องแสง สีแดงเป็นพลังใจ เกษตรกรเก็บเกี่ยวพืชไพร สร้างสายใยไว้หล่อเลี้ยงชุมชน ค้นคว้าวิจัยและศึกษา พัฒนาด้วยเทคโนโลยี ภารกิจประสบการณ์ที่ดี ช่วยให้มีขวัญและกำลังใจ ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ ทุกเช้าวันอาทิตย์ค่ะ เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีแบบนี้ กับรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร กับดิฉันขวัญชนกเจริญพกุไพศาลนะคะ คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของการดัดแปรพันธุกรรมหรือว่า GMO นั้นก็เป็นประเด็นค่ะที่สังคมโลกแล้วก็สังคมไทยนั้นถกเถียงกันเรื่อยมานะคะ ถึงข้อดีและข้อเสียของเทคโนโลยีที่ว่านี้ เราย้อนกลับไปดูข้อมูลของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ก็พบว่าในขณะนี้นะคะ มีประเทศที่ปลูกพืช GMO เพิ่มมากขึ้นจากทั่วโลกเลยนะคะ ถึง ยี่สิบเก้า ประเทศด้วยกันค่ะ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้หลายประเทศในขณะนี้นะคะ ได้ออกกฎระเบียบด้วยการติดฉลากพืชที่ดัดแปรพันธุกรรมนะคะโดยเฉพาะประเทศในสหภาพยุโรปนะคะ ที่กำหนดให้จะต้องมีการตรวจสอบสินค้าย้อนกลับในทุกขั้นตอนค่ะ ด้วยเหตุนี้ล่ะค่ะ ทางผู้ประกอบการส่งออกจึงต้องนำเอาสินค้ามาตรวจสอบพืช GMO นะคะ เพื่อที่จะขอใบรับรองจากกรมวิชาการเกษตรนั่นเอง ซึ่งวิธีการแล้วก็ขั้นตอนจะเป็นอย่างไรบ้างอีกสักครู่ติดตามชมกันนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ ช่วงแรกของรายการไปพบกับช่วงของเปิดประตูสู่อาเซียนกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ มาพบกับผมต้นกล้า และช่วงเปิดประตูสู่อาเซียนกันครับ ทุกวันอาทิตย์ที่ สอง และ สี่ ของเดือนแบบนี้ได้ทุกๆเดือนเลยนะครับ และในวันนี้จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตรในอาเซียนอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปติดตามกันเลยครับ
เปิดประตูสู่อาเซียนในสัปดาห์นี้นะคะเราจะไปดูสถานการณ์การผลิตมันสำปะหลังของไทยและประเทศสมาชิกอาเซียนกันค่ะ มันสำปะหลังเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญชนิดหนึ่งนะคะที่มีศักยภาพในการพัฒนาทั้งด้านพืชอาหารและพืชพลังงานโดยประเทศไทยเป็นทั้งผู้ผลิตและผู้ส่งออกมันสำปะหลังรายใหญ่ของภูมิภาคอาเซียนค่ะโดยมีประเทศเวียดนามเป็นผู้ผลิตอันดับสามของภูมิภาครองจากประเทศอินโดนีเซียและประเทศไทยค่ะ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าทับห้าหก มันสำปะหลังมีผลผลิต ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านตันและในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกทับห้าเจ็ด คาดว่ามีผลผลิตประมาณ ยี่สิบแปดจุดสองสอง ล้านตันเพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดเจ็ด โดยผลผลิตต่อไร่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นค่ะ เนื่องจากแรงจูงใจด้านราคาอยู่ในเกณฑ์ดีจึงส่งผลให้เกษตรกรบำรุงดูแลรักษาดีเลือกใช้ท่อนพันธุ์ที่ดีเพิ่มขึ้นเหมาะสมกับสภาพของพื้นดินแม้ว่าเนื้อที่เก็บเกี่ยวจะลดลงจากการปรับเปลี่ยนไปปลูกอ้อยโรงงานและบางส่วนที่เคยปลูกแซมในสวนยางพาราซึ่งปัจจุบันต้นยางพาราโตและไม่สามารถปลูกแซมในสวนยางได้อีกค่ะ สำหรับภาพรวมภูมิภาคอาเซียนถือเป็นผู้ส่งออกมันสำปะหลังรายใหญ่นะคะโดยส่งออกได้ปีละ ยี่สิบห้า ล้านตันในขณะที่นำเข้าเพียงปีละ หกแสน ถึง หนึ่ง ล้านตันครองส่วนแบ่งตลาดโลกถึงร้อยละแปดสิบ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สามารถผลิตได้ เจ็ดสิบสองจุดสอง ล้านตันคิดเป็นร้อยละสามสิบของโลกและผลผลิตมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นค่ะเนื่องจากความต้องการใช้มีเพิ่มขึ้น โดยประเทศที่เริ่มมีการขยายเนื้อที่เพาะปลูกเพิ่มขึ้นได้แก่กัมพูชาและพม่าโดยเฉพาะกัมพูชามีการขยายเนื้อที่เพาะปลูกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงร้อยละแปดสิบแปด เนื่องจากราคาขายในประเทศอยู่ในเกณฑ์ดีและสูงกว่าพืชอื่นส่วนประเทศเวียดนามแม้ว่าจะไม่ขยายเนื้อที่เพาะปลูกแต่มีการปรับปรุงพันธุ์เพื่อเพิ่มผลผลิตต่อไร่ทำให้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีผลผลิตเพิ่มขึ้นถึงร้อยละสิบสองค่ะ และสามารถส่งออกได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งล้านตันซึ่งเวียดนามสามารถส่งออกมันเส้นไปยังตลาดจีนได้เพิ่มขึ้นจึงเป็นคู่แข่งที่สำคัญของไทยนะคะ ดังนั้นการขยายการผลิตของประเทศเวียดนามและกัมพูชาจะทำให้ไทยอาจมีส่วนแบ่งในตลาดโลกลดลงและอาจส่งผลกระทบต่อราคาที่เกษตรกรขายได้ของไทย อย่างไรก็ตามนะคะในการเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนประเทศสมาชิกในกลุ่มอาเซียนได้ทำข้อตกลงความร่วมมือในการส่งเสริมสินค้าเกษตรและป่าไม้ โดยมีสินค้าหลายชนิดอยู่ภายใต้ข้อตกลงดังกล่าวค่ะ มันสำปะหลังเป็นสินค้าชนิดหนึ่งที่มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาดูแล โดยประเทศไทยเป็นเจ้าภาพหลักในการดูแลสินค้ามันสำปะหลังซึ่งได้มีการจัดการประชุมคณะทำงานสินค้ามันสำปะหลังอาเซียนอย่างต่อเนื่องค่ะในความร่วมมือดังกล่าวจะเน้นส่งเสริมความร่วมมือในด้านการพัฒนาการผลิตการตลาดและสร้างเครือข่ายความร่วมมือของภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องเป็นสำคัญนะคะ ซึ่งประเทศไทยมีนักวิชาการที่ศึกษาวิจัยด้านเทคนิคการดูแลแปลงมันสำปะหลังและมีแปลงต้นแบบที่สามารถจัดการทั้งเรื่องลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและแก้ปัญหาศัตรูพืชได้เป็นอย่างดีค่ะและสามารถถ่ายทอดความรู้แลกเปลี่ยนกับประเทศสมาชิกอาเซียนได้ ในปัจจุบันนี้นะคะทุกประเทศในภูมิภาคอาเซียนสามารถผลิตมันสำปะหลังได้เพียงพอต่อความต้องการใช้ซึ่งส่วนใหญ่ใช้บริโภคโดยตรงค่ะรองลงมาคือใช้ในอุตสาหกรรมและใช้เป็นอาหารสัตว์ตามลำดับการผลิตมันสำปะหลังของแต่ละประเทศจึงยังมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะคะเนื่องจากยังมีความต้องการใช้ในภาคอุตสาหกรรม ดังนั้นไทยในฐานะที่เป็นผู้ผลิตและผู้ส่งออกอันดับหนึ่งจึงต้องมีมาตรการเพื่อรักษาความเป็นผู้นำในการส่งออกค่ะเช่นการรักษาคุณภาพให้ตรงตามความต้องการของตลาดและการเพิ่มผลผลิตต่อไร่รวมทั้งสร้างมูลค่าเพิ่มของผลิตภัณฑ์เพื่อรองรับการเพิ่มผลผลิตและการขยายตลาดต่อไปค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวการเกษตรในอาเซียนที่รายการได้นำมาฝากกันในวันนี้ครับ และมาติดตามช่วงเปิดประตูสู่อาเซียนได้ใหม่ในสัปดาห์ที่สองและสี่ของเดือนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะมันสำปะหลังนั้นถือเป็นพืชที่มีศักยภาพสามารถนำมาพัฒนาได้หลายด้านนะคะและยังเป็นวัตถุดิบต้นน้ำที่ใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆด้วยค่ะซึ่งถ้าหากว่าในอนาคตนะคะประเทศในสมาชิกกลุ่มอาเซียนร่วมมือกันค่ะในการที่จะพัฒนาการใช้ประโยชน์ของมันสำปะหลังนะคะแน่นอนว่าจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้ามันสำปะหลังได้เป็นอย่างดีที่สำคัญนะคะยังจะช่วยสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยและประเทศสมาชิกในกลุ่มอาเซียนได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะคุณผู้ชมคะและในช่วงนี้นะคะเราจะพาไปติดตามถึงรายละเอียดของการวิเคราะห์พืชดัดแปรพันธุกรรมนะคะติดตามกันได้เลยค่ะในช่วงของงานวิจัยสู่ไร่นาค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ คนไทยบางส่วนค่ะ ยังมีความกังวลเกี่ยวกับการดัดแปรพันธุกรรมหรือ จี เอ็ม โอ ทั้งในพืชและสัตว์ค่ะ โดยเฉพาะสินค้าเกษตรว่าจะมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคมากแค่ไหน และจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้าง ซึ่งวันนี้เราจะร่วมพูดคุยกับคุณคณิษฐาวงศ์วัฒนารัตน์ผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยพัฒนาการตรวจสอบพืช และจุลินทรีย์ดัดแปรพันธุกรรม กรมวิชาการเกษตรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่นะคะ
ค่ะ
พืชดัดแปรพันธุกรรมหรือ จี เอ็ม โอ เนี่ยค่ะ คืออะไรคะ
พืช จี เอ็ม โอ หรือบางทีเราก็จะได้ยินว่าเป็นพืชไบโอเทคหรือว่าพืชตัดต่อสารพันธุกรรมนะคะ
ค่ะ
ก็หมายถึงว่าพืชนั้นได้รับการตัดต่อยีนจากสิ่งมีชีวิตอื่น อย่างเช่นเชื้อราแบคทีเรียไวรัสนะคะ เข้ามาในพืชนั้นเพื่อให้มีลักษณะตามที่ต้องการ อย่างเช่นต้านทานโรคหรือแมลง
ค่ะ
หรือว่าต้านทานยาปราบศัตรูพืชนะคะ
ค่ะ แล้วทำไมเราถึงต้องมีการผลิตเป็นพืช จี เอ็ม โอ ด้วยล่ะคะ
เนื่องมาจากว่าการเกษตรกรรมของเราแบบดั้งเดิมนะคะ เวลานั้นเราก็จะเกิดปัญหาในเรื่องของการระบาดของโรค หรือการระบาดของแมลง
ค่ะ
ซึ่งทำให้ผลผลิตเราเสียหายเยอะมาก หรือบางครั้งอาจจะต้องใช้สารเคมีในการป้องกันพวกศัตรูพืช
ค่ะ
จำนวนมากนะคะ ทีนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ ได้คิดพัฒนาปรับปรุงพันธุ์พืชโดยใช้วิธีพันธุวิศวกรรมเข้ามาช่วยอย่างเช่นที่นิยมกันก็คือเพื่อให้ต้านทานต่อโรคนะคะโรคหรือแมลงแล้วก็ยาปราบศัตรูพืชนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วพืช จี เอ็ม โอ หรือว่าผลผลิตทางการเกษตรที่เป็น จี เอ็ม โอ เนี่ยค่ะมีความอันตรายหรือน่ากลัวมากแค่ไหนอะคะ
คือก่อนที่จะ ออกมาผลิตเป็นการค้านะคะเขาก็ต้องทำการทดสอบความปลอดภัยทางชีวภาพก่อนนะคะทดสอบว่ามันมีความเป็นพิษต่อสิ่งมีชีวิตหรือเปล่านะคะมีคุณค่าทางอาหารเท่าเทียมกับพืชปกติหรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งมันจะต้องผ่านการทดสอบหลายขั้นตอน
อืม
มาถึงจะขึ้นทะเบียนมาเป็นอาหารได้นะคะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าพืช จี เอ็ม โอ อะค่ะก็มีประโยชน์ประโยชน์ที่ได้รับจากพืช จี เอ็ม โอ เนี่ยค่ะมีอะไรบ้างคะ
ประโยชน์นะคะก็มีประโยชน์ทั้งทางด้านของเกษตรกรโดยตรงนะคะอย่างเช่น
ค่ะ
ได้พันธุ์พืชใหม่ที่มีลักษณะต้านทานต่อโรคแมลงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ต้านทานต่อสารกำจัดวัชพืชนะคะ
อืม
ก็จะแบ่งเป็นประโยชน์ทางด้านเพิ่มคุณค่าคุณภาพของสินค้าเกษตรนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นได้ผักผลไม้ที่ชะลอการสุกแก่
อืม
ลงไปนะคะ
ก็จะเก็บรักษาได้นานขึ้นอ๋อ
ใช่ค่ะสภาพแวดล้อมก็คือลดการใช้สารเคมีลงนะคะก็จะทำให้สภาพแวดล้อมเราดีขึ้นนะคะ
อืม ค่ะแล้วในส่วนของผู้บริโภคได้รับประโยชน์จาก จี เอ็ม โอ ยังไงบ้างคะ
ผู้บริโภคก็จะได้รับประโยชน์จากในเรื่องของคุณภาพของสินค้า
ค่ะ
ได้มีคุณภาพดีมากขึ้นอย่างเช่นได้รับวิตามินมากขึ้นถ้าหากใส่สารที่มีคุณค่าทางอาหารเข้าไปนะคะ
อืม ค่ะ แล้วทางอุตสาหกรรมอะคะได้รับประโยชน์ จี เอ็ม โอ ยังไงบ้าง
ทางอุตสาหกรรมนะคะก็จะได้รับประโยชน์ในเรื่องของอย่างเช่นได้คุณภาพทางด้านปลอดสารเคมีนะคะก็มาใช้ในเรื่องของอุตสาหกรรม
อืม ค่ะ
ที่มีคุณภาพมากขึ้นนะคะ
พืช จี เอ็ม โอ มีความเสี่ยงยังไงบ้างคะ
ความเสี่ยงก็ในเรื่องของเกิดอาการแพ้นะคะอันนี้จะเป็นเฉพาะบุคคลนะคะว่ามีอาการแพ้ต่ออย่างเช่นแพ้ถั่วอะไรอย่างเงี้ยถ้าใส่ยีนถั่วเข้าไปนะคะความเสี่ยงในเรื่องของการดื้อยาเพราะว่าเราเวลาเรากินพืช
ค่ะ อืม ค่ะ
จี เอ็ม โอ เข้าไปก็จะมีพวกจุลินทรีย์ที่อยู่ในร่างกายของเรานะคะอาจจะไป
อืม
กินเศษไอ้ที่เรากินพืช จี เอ็ม โอ เข้าไปเขาก็กังวลว่าเออมันอาจจะเกิดการดื้อยาต่อ
ค่ะ อืม
สารปฏิชีวนะนะคะความเสี่ยงอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของการที่ว่าพืช จี เอ็ม โอ อาจจะ ถ่ายยีนนะคะอาจจะถ่ายยีนไปสู่พืชอื่นได้อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราจะทราบได้ยังไงคะว่าพืชไหนบ้างที่เป็น จี เอ็ม โอ อะค่ะ
ปกติทั่วไปแล้วเนี่ยเราจะมองไม่ออกหรอกว่าเป็นพืช จี เอ็ม โอ หรือพืชปกติ
อืม
จะต้องได้รับการตรวจสอบ
ค่ะ
กระบวนการตรวจสอบโดยปกติแล้วโดยทั่วไปเนี่ยก็จะตรวจสอบทางด้าน ดี เอ็น เอ ถึงจะทราบว่าเป็นพืชตัดต่อสารพันธุกรรม
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ
แล้วอย่างในประเทศไทยของเรานี่มีการตรวจสอบด้วยไหมคะ
มีหลายที่ด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็จะมีที่ กรมวิชาการเกษตรนะคะเป็นแลบของกรมวิชาการเกษตรแล้วก็แลบของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วก็
อืม ค่ะ
ดี เอ็น เอ Tech แล้วก็ในหน่วยงานภาคเอกชนหลายหน่วยงานที่เปิดให้การบริการทางด้านการตรวจสอบวิเคราะห์พืช จี เอ็ม โอ นะคะ
อืม ถ้าอย่างนั้นการตรวจสอบพืช จี เอ็ม โอ ค่ะ มีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ที่เราต้องทำการตรวจสอบเพราะว่าเนื่องมาจากว่า มีมาตรการทางการค้าระหว่างประเทศนะคะเพราะแต่ละประเทศก็จะวางมาตรการไม่เหมือนกันนะคะอย่างในเรื่องของการนำเข้ามาในประเทศไทยนะคะของประเทศไทยก็จะมีมาตรการมีกฎหมายพระราชบัญญัติกักพืชในการ
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าพืช จี เอ็ม โอ เป็นสิ่งต้องห้าม
อืม
นะคะจะเข้ามาได้กรณีที่ว่าในใช้ในการวิจัยหรือทดลองเท่านั้นนะคะถ้าในต่างประเทศนะคะบางประเทศก็จะมีกีดกันทางการค้าเหมือนกันก็คือว่าการจะเข้าประเทศของสินค้าที่เข้าประเทศเขาได้เขาอาจจะต้องให้ขึ้นทะเบียนสินค้า
ค่ะ อืม
จี เอ็ม โอ ก่อนนะคะคือสินค้านั้นจะต้องได้รับการตรวจสอบว่ามีความปลอดภัยทางชีวภาพถึงจะเข้าได้หรือบางประเทศก็ห้ามนำเข้า
ค่ะ อืม ค่ะ
สินค้า จี เอ็ม โอ เลยก็มีเพราะฉะนั้นจึงผู้ประกอบการหรือว่าผู้ที่จะส่งออกหรือผู้ที่นำเข้าจะต้องศึกษาเกี่ยวกับมาตรการของแต่ละประเทศด้วยว่าเขาต้องการอะไรบ้างนะคะถ้าต้องการในเรื่องของการปลอด
ค่ะ
จี เอ็ม โอ จะต้องมาขอใบรับรองค่ะ
อืม คุณผู้ชมคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตรวจสอบพืช จี เอ็ม โอ ด้านในกันค่ะ ค่ะ ห้องนี้ไหมคะ
ห้องนี้เป็นห้องเตรียมตัวอย่างค่ะหลังจากที่ผู้ประกอบการมาส่งตัวอย่างนะคะทางเจ้าหน้าที่ก็จะรับตัวอย่าง นะคะรับตัวอย่างแล้วก็ส่งตัวอย่างมาห้องนี้เจ้าหน้าที่ทดสอบก็จะมาลงทะเบียนนะลงทะเบียนจากคอมพิวเตอร์นะคะหลังจากลงทะเบียนเสร็จแล้วเขาก็จะถ่ายรูป
ค่ะ
ถ่ายรูปเพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็จะสุ่มตัวอย่างเพื่อนำมาตรวจวิเคราะห์ต่อไปนะคะ
ค่ะ
โดยสุ่มตัวอย่างนี้เขาก็จะสุ่มมาเพื่อสกัด ดี เอ็น เอ
ห้องนี้ก็เราก็จะได้ตัวอย่างที่เราจะนำไปทดสอบ
ค่ะตัวอย่างที่จะนำไปสกัด ดี เอ็น เอ ต่อ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ตัวอย่างของเราเดินทางมาถึงห้องที่สองแล้วค่ะ ห้องนี้เราทำอะไรบ้างคะ
ห้องนี้ก็จะเป็นห้องสกัด ดี เอ็น เอ หลังจากที่เราได้ตัวอย่างจากห้องเตรียมตัวอย่างมาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำตัวอย่างนี้มาสกัด
ค่ะ
ดี เอ็น เอ ขั้นตอนแรกก็คือเราจะต้อง เป็นการใส่ lysis buffer นะคะเพื่อที่จะให้เซลล์ของพืชนะแตกออกมาเพื่อที่จะให้พวกพวกที่
ค่ะ
ดี เอ็น เอ ออกมานะคะหลังจากนั้นก็จะทำ
อืม
ดี เอ็น เอ ให้บริสุทธิ์นะคะพอเราได้
ค่ะ
ดี เอ็น เอ ได้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะไปวัดแล้วว่าวัดปริมาณ ดี เอ็น เอ นะคะ
ค่ะ ว่ามีปริมาณ ดีเอ็นเอ
ว่ามีปริมาณ ดี เอ็น เอ เท่าไหร่แล้วก็จะมาปรับ
ค่ะ
ดี เอ็น เอ ให้ได้เท่าๆกันในการวิเคราะห์นะคะ
อืม เจ้า ดี เอ็น เอ เนี่ยค่ะ กุญแจสำคัญเลย จะไปใช้ในขั้นตอนต่อไปค่ะ มาถึงห้องนี้ค่ะ เรามีขั้นตอนอะไรคะ
หลังจากที่เราได้ ดี เอ็น เอ มาแล้วนะคะ เราก็จะเอา ดี เอ็น เอ นี้มาตรวจสอบยีนเป้าหมายที่เราต้องการนะคะ
อืม ค่ะ
โดยการที่จะเอา ดี เอ็น เอ มาแล้วก็ใส่สารเคมี เพื่อที่จะให้มันทำปฏิกิริยาเพิ่มปริมาณในหลอดทดลองได้ดีนะคะ
ค่ะ
ก่อนที่จะเข้าเครื่องเราก็ต้องมาเตรียมปฏิกิริยาก่อนนะคะวิธีการตรวจของเราก็จะเป็นการตรวจ
อืม
ด้วยวิธี Real Time พี ซี อาร์
เป็นยังไงคะ Real Time พี
ก็คือการเพิ่มปริมาณ
ซีอาร์
ดี เอ็น เอ เป้าหมายในหลอดทดลอง
ค่ะ
ในสภาพจริงนะคะก็คือจะเห็นในสภาพว่า
อืม
ดี เอ็น เอ มันเพิ่มปริมาณเท่าไหร่เป็นแบบ Real Time เลยนะคะ
อืม ค่ะ เห็นตลอดเลยว่าถึงปริมาณเท่าไหร่แล้วเพื่อนำไปใช้อะไรต่อคะ
ใช่ใช่ เพื่อที่จะนำมาวิเคราะห์ว่ามันมี จี เอ็ม โอ ปนเปื้อนอยู่หรือเปล่า
อ๋อ
นะคะ
ใกล้จะทราบผลแล้วค่ะสำหรับการวิเคราะห์ในขั้นตอนต่อไปนั่นเองค่ะ เดินทางมาถึงห้องสุดท้ายค่ะ ขั้นตอนนี้มีวิธีการไงบ้างคะ
ห้องนี้ก็จะเป็นห้องเพิ่มปริมาณ ดี เอ็น เอ
ค่ะ
นะคะที่เรียกว่า Real Time พี ซี อาร์ หลังจากที่เราเตรียมตัวอย่างจากห้องที่แล้วมา
ค่ะ
เราก็เอามาเข้าเครื่องเพื่อที่จะเพิ่มปริมาณ
อืม
ดี เอ็น เอ เป้าหมายนะคะ
ค่ะ
พอเราตรวจปุ๊บนะคะ เราก็จะรู้ว่ามันมียีนที่เป็น จี เอ็ม โอ ปนเปื้อนหรือเปล่า เราจะรู้ได้เลยนะจากห้องนี้นะคะ
อืม ค่ะ แล้วพอเราทราบผลแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราต้องดำเนินการยังไงต่อคะ
พอผลการวิเคราะห์ว่าไม่มีการปนเปื้อน จี เอ็ม โอ แล้วนะคะ เราก็จะออกใบรับรอง แล้วก็แจ้งให้ผู้ประกอบการทราบ
อืม
นะคะ
ขั้นตอนตั้งแต่รับตัวอย่างจนทราบผลการวิเคราะห์เนี่ยค่ะ ใช้เวลากี่วันนะคะ
ใช้เวลาประมาณ สิบสอง วันทำการนะคะ
อืมก็จะทราบผล
ในการตรวจวิเคราะห์ เพื่อที่จะออกใบรับรองนะคะค่ะ
ค่ะ ในห้องปฏิบัติการนี้เราสามารถตรวจสอบอะไรได้บ้างคะ
อันดับแรกที่เราตรวจก็คือในเรื่องของการส่งออกนะคะเราให้บริการในการส่งออกออกใบรับรอง
ค่ะ
สินค้าที่ประเทศผู้ค้ามีข้อกำหนดมานะคะ
อืม ค่ะ
ว่าต้องการที่จะขอใบรับรอง เราก็จะตรวจตรงนั้นให้นะคะ นอกจากตรวจในเรื่องของการส่งออกแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมีในเรื่องของการนำเข้ามานะคะ
อืม
โดยทางเจ้าหน้าที่ด่านตรวจพืชเป็นคนสุ่มตัวอย่างจากทางด่านมาให้เราตรวจวิเคราะห์
อืม
เมื่อผลตรวจวิเคราะห์ออกแล้วนะคะว่าไม่มีการปนเปื้อน จี เอ็ม โอ ก็จะแจ้งไปทางด่านตรวจพืช
ค่ะ
ด่านตรวจพืชก็จะปล่อยสินค้านั้น แต่ถ้ากรณีที่ว่ามีการตรวจพบสินค้าที่มีการปนเปื้อนเข้ามา
ค่ะ
เขาก็จะอายัดสินค้านั้นแล้วก็เผาทำลายดำเนินการทางด้านกฎหมายต่อไปนะคะ
อืม
นอกจากในเรื่องของการนำเข้าส่งออกแล้ว
ค่ะ
ก็จะมีในเรื่องของการวางขายสินค้าตามห้างสรรพสินค้าต่างๆบางห้างก็จะมีมาตรการกำหนดไว้ว่าสินค้าที่วางขายในห้างจะต้องปลอด
ค่ะ
จี เอ็ม โอ นะคะ ผู้ประกอบการบางรายก็จะต้องมาขอใบรับรองนี้นะคะ
อืม ค่ะ
อย่างเช่น
อย่างเช่นสินค้าอะไรบ้าง
อย่างเช่นในเรื่องของซีอิ๊วซอสถั่วเหลืองอะไรเป็นต้นนะคะ
อืม ค่ะ
ก็จะมาขอใบรับรอง นอกจากนี้ผู้ประกอบการบางราย อย่างเช่นเขามีสิ่งที่แปรรูปอย่างเช่นผงปรุงรสนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะต้องส่งไปห้างต่างๆ เขาก็จะมีข้อมาตรฐานว่าสินค้าที่จะส่งมาให้เขาเนี่ยก็ต้องปลอด จี เอ็ม โอ
อืม อย่างเช่นร้านค้าต่างๆเพื่อความมั่นใจก็จะต้องมีการตรวจวิเคราะห์วัตถุดิบก่อนที่จะนำเข้าร้านด้วย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณคณิษฐาวงศ์วัฒนารัตน์ผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยพัฒนาการตรวจสอบพืชและจุลินทรีย์ดัดแปรพันธุกรรมกรมวิชาการเกษตรค่ะขอบคุณค่ะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ยังมีความกังวลเกี่ยวกับพืชดัดแปรพันธุกรรมเมื่อได้ชมขั้นตอนการตรวจสอบของกรมวิชาการเกษตรในวันนี้แล้วก็หวังว่าจะสร้างความมั่นใจให้กับคุณผู้ชมได้มากยิ่งขึ้นนะคะ
คุณผู้ชมคะด้วยเหตุที่เราไม่สามารถจำแนกพืช จี เอ็ม โอ ได้ด้วยสายตานะคะเนื่องจากว่าไม่มีลักษณะใดเลยค่ะที่แตกต่างไปจากพืชปกติเพราะฉะนั้นนะคะจึงต้องมีวิธีการตรวจสอบจากห้องปฏิบัติการเพื่อที่จะตรวจค้นหายีนแปลกปลอมนะคะโดยใช้ระบบการตรวจสอบที่มีคุณภาพได้มาตรฐานเป็นระดับสากลด้วยค่ะทั้งนี้ก็เพื่อสร้างความมั่นใจแล้วก็คลายความกังวลใจให้กับผู้บริโภคนะคะว่าสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่เรานำไปบริโภคนั้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความปลอดภัยค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ นานาสาระวันนี้กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งนะคะ คงมีบ่อยครั้งนะคะที่คุณผู้ชมบางท่านอาจจะนึกสงสัยว่าผักอินทรีย์ผักอนามัยหรือผักปลอดสารพิษนั้นเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร วันนี้นานาสาระจะมาบอกถึงความแตกต่างของผักแต่ละประเภทให้ได้ทราบกันค่ะ ผักอินทรีย์เป็นระบบการผลิตพืชที่หลีกเลี่ยงจากการใช้สารเคมีทุกชนิดตลอดจนไม่ใช้พืชที่เกิดจากการตัดต่อพันธุกรรมแต่ว่าจะเน้นการใช้อินทรีย์วัตถุเช่นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักและก็ปุ๋ยชีวภาพรวมทั้งสารสกัดจากพืชในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงเน้นการใช้วัสดุที่ได้จากธรรมชาติและหมุนเวียนใช้ทรัพยากรในไร่นาให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผลผลิตที่ได้จึงปลอดภัยจากอันตรายของสารพิษตกค้างและไม่ทำให้สภาพแวดล้อมเสื่อมโทรมค่ะ ผักปลอดภัยจากสารพิษหรือที่นิยมเรียกกันว่าผักปลอดสารพิษคือพืชผักที่อาจจะใช้หรือไม่ใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชรวมทั้งอาจจะใช้หรือไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเพื่อการเจริญเติบโตในกรณีที่ใช้สารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืชนั้นก็จะต้องใช้อย่างถูกต้องและผลผลิตที่ได้ต้องมีสารพิษตกค้างไม่เกินปริมาณที่กำหนดไว้เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคค่ะ ส่วนผักอนามัยและผักไร้สารพิษมีความหมายคล้ายคลึงกับพืชผักปลอดภัยจากสารพิษนะคะแต่ว่าจะเพิ่มเติมความสะอาดผ่านกรรมวิธีปฏิบัติก่อนและหลังการเก็บเกี่ยวตลอดจนการขนส่งและบรรจุหีบห่อที่ได้มาตรฐานค่ะ ได้ทราบถึงความแตกต่างระหว่างพืชผักต่างๆกันแล้วนะคะถ้าหากคุณผู้ชมจะเลือกซื้อผักในครั้งต่อไปอย่าลืมมองหาสัญลักษณ์ผลิตภัณฑ์อินทรีย์ Organic Thailand สำหรับพืชอินทรีย์หรือสัญลักษณ์ คิว สำหรับพืชปลอดภัยจากสารพิษของกรมวิชาการเกษตรไปด้วยนะคะทางนี้ก็เพื่อความมั่นใจในคุณภาพและความปลอดภัยในการบริโภคของทุกคนค่ะ คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่าพืชดัดแปลงพันธุกรรมสามารถเรียกอีกอย่างว่าอะไร หนึ่ง พืช จี เอ็ม โอ สอง พืช จี เอ พี ถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคำตอบมายังรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรกลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่สำนักงานเลขานุการกรมกรมวิชาการเกษตรเขตจตุจักรกรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ถามว่าศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชที่นำเสนอในช่วงเปิดประตูสู่อาเซียนตั้งอยู่ที่จังหวัดใดคำตอบก็คือพิษณุโลกนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดีสองท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการนะคะมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับผู้โชคดีห้าท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละหนึ่งเล่มมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะในเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่นั้นก็ย่อมจะมีความเสี่ยงอันตรายจากการใช้เทคโนโลยีนั้นๆนะคะซึ่งก็รวมไปถึงพืช จี เอ็ม โอ ด้วยค่ะที่อาจจะมีความเสี่ยงอยู่บ้างต่อการดำรงชีวิตของเราในส่วนต่างๆนะคะซึ่งถ้าหากว่าเราลองเปลี่ยนจากความสงสัยมาเป็นการศึกษาหาความรู้ทำความเข้าใจเรื่องของเทคโนโลยีชีวภาพค่ะและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือการให้ความสำคัญกับแหล่งที่มาของข้อมูลโดยจะต้องตรวจสอบความถูกต้องด้วยนะคะทั้งนี้ก็เพื่อที่เราจะได้ไม่ตื่นกลัวหรือว่าเชื่อไปตามกระแสโดยปราศจากข้อมูลหรือว่าเหตุผลต่างๆนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้แหละค่ะก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรนะคะวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามชมค่ะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
ดินน้ำแดดปุ๋ย พืชพันธุ์ธัญญาหาร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหล่อเลี้ยงคนไทยมานานแสนนาน ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าสร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง โลกหมุนไปไม่เคยรอเราจะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอเข้มแข็งไม่ย่อท้อ สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง